สบายดีมันยังก็ยังเปียกอ่อนยอดก็ยังมาเปียกคักเปียกแหน่เด้อ
เอาซักผ้าแล้ว มันบ่หนาวก็ซัก มีเวียกก็เฮ็ดสิละเวียกเฮือนก็
โอ้มื้อนี้กันสิว่าหนาวบ่ก็ธรรมดาได้สามสิบพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
เวียกเฮือนเวียกซาน มีเวียกเฮือนก็ทำ
อืม ขนาดมื้อนั้นข้อยก็ปั่นให้บักบ่แม่นน้อยๆ อืม คักโพดเดียล่ะเพิ่นน่ะ ล้างพื้นนำบ่คือมันสะอาดได้เลยหรือว่าน้ำมันล้างให้อัตโนมัติ
อืม
เฮ็ดหยังอีกบัดทีนี้ เพิ่นเพิ่นย่างไปเพิ่นว่าสิไปตัดกล้วยเพิ่นมานั่นพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
เป็นหยัง
ใช่คือตา
วิธีตัดกล้วยน่ะคือว่าตัดกกมันลงมาก่อน เออ
มันแก่แล้วนี่นะตัด
แก่แล้วบ่ เอามือห้องหนึ่งอันหนึ่งเอามือห้อง <laughs> มีดเพิ่นก็ได้ <laughs> ไอ้มันเครือของลุงเปิ้นเนี่ยเขาหามแบบนี้บ่ได้เลยล่ะ
กล้วยหอมล่ะ
เออ
มันกล้วยน้ำว้า เอาไปสั้นไว้มันสุกเอง
เออ อืม
สุกก็กิน ไปมักกินได้กล้วยน้ำว้า
อันนั้นบ่ตัดบ่นั่นเอาไว้ก่อน โอ้ ล้างบันไดพร้อม น้ำบ่ค่อยไหลมันเลยเป็นจั่งซั้น ต้องเอาน้ำใส่หลายซะก่อน เออ เอาพี่น้อง วันนี้เพิ่นมานั่งเบิ่งข้างหลังกับลูกเพิ่นเล่นแต่เฮียนน้อยจักหยังเป็นหยังพี่น้องเอ้ย อืม โพดโพ เบิ่งหยังครับ
เบิ่งคอมเมนต์ กับอันคอมเมนต์ซุมผี
อ๋อ มาแนวใดอีกบัดทีนี้
ก้าวไกล
อืม
ใส่อัน เอฟ ซี ย่องครอบครัวเฮาหน่อยหนึ่งบ่ได้เลย เขาไปด่าเพิ่น
เอ้ย
อวยไม่ลืมหูลืมตาว่าซั่น
ม่วน
เขาเว้าตามความเป็นจริงเขาบ่ได้ว่าอวย
แม่น ย่างนำเพิ่นเอาเพิ่นไปแคนดีเนี่ย
อืม เออบ่ไปแค้น
เอาไปเว้า
เอื้อยแล้วบอกว่าน้องมานานนะพี่ดูก็น้องพี่ดูแล้วน้องเขาก็ปกติอยู่ระวังสิเออแต่ก็สู้ๆ
เออ เออ
ถ้าคนปกติจะเอาไปโรงเรียนแบบนั้นเหรอเพิ่นว่า
ว่าน่ะเออ
กูละว่ามึงน่ะไปหาหมอซะไป
เออ
อืม อวยจนไม่ลืมหูลืมตา อยู่ตั้งแต่เมืองนอกคนนี้
อ่า
บัดสู้ได้สะสู้อยู่เมืองนอกเขาได้สะ สู้คู่บัดเจริญไง ยังก็อยู่ตั้งแต่เมืองนอกคนน่ะ บัดสู้ผู้อยู่เมืองนอกค่ะนะสะเว้าเฉพาะพวกที่มันด่าข่อยเด้อพี่น้องแต่สู้ได้ซะบอก เอฟ ซี กูเขาก็มีอยู่เมืองนอกเมืองไทยเมืองลาวมีอยู่ทั่วมุมโลกอยู่อเมริกาอยู่อังกฤษเออก็มีเบิดตัวสู้ก็ได้ เอฟ ซี จากกูนี่แหละว่าเบิ่งสู้ตะกี้สู้ก็เป็น เอฟ ซี กูน่ะว่าสู้ก็มาเบิ่งกูน่ะว่าสู้จังฮู้จักออกไปเฮ็ดคลิปก็ดึงจากคนนั้นคนเบิ่งกูน่ะว่าไปเบิ่งสู้นั่นกูว่าควรมากราบกูงามๆซะอีสันดานหมาสู้เอ้ยมาแล้วบ่ถั่วครับลูกกูนี่บ่อยากเว้าอยากด่า
ตรงนี้เขียนตรงนี้
คนนั้น เอฟ ซี ถ้ามีคนมาอวยมาเว้าหยังให้เฮานี่โอ้ยเขาไปด่าเพิ่นว่าใดพี่น้องเออซุ่มนี้ตั้งจองล่างจองผานสาธุข้าพเจ้าขอให้มันมีอันเป็นไปสาธุเอาอีแล้วกูก็ได้สาธุ <laughs> ให้มันรับกรรมเด้อสิ่งที่มันเว้าหยังใส่ครอบครัวข่อยกูได้แต่ภาวนาอืมปัญญาอ่อนสู้เลี้ยงซอยกูแน่ล่ะถ้าถ้าเห็นลูกกูปัญญาอ่อนส่งมาอะไรเงินนะอืมมีการเพิ่นบอกอีเด้หยังก็เออคุณครูก็มีอันอันหยังก็เพิ่นเว้าเพิ่นเว้ามาแต่ละข้อแต่ละข้อนะคุณหมอก็เป็นผู้รักษาต้องรักษาด่วนคุณครูก็ต้องอันนั้นอันนี้นะว่าคือเพิ่นนี่เป็นวิชาการนี่นะเพิ่นเว้าออกมาแต่ละคำนี่ใส่ความรู้ว่าซั่นซะ
เออ อืม
ลักษณะเพิ่นใช้ความรู้ในการที่พ่อแม่เพิ่นเรียนส่งเพิ่นเรียนว่าซั่นซะ
อืม
ใส่วิชาการสอนคนอื่นแต่บ่ใส่วิชาการสอนเจ้าของนะ
อืม
เออวิเคราะห์ได้ว่าครูเขามีหน้าที่นี่หมอมีหน้าที่นี่คนเด้พ่อแม่นะมีหน้าที่นี่คนเบิ่งแบบมึงก็มีหน้าที่จะจมด่าว่าซั่นซะ
อืม
อืม
อันซ้อนคักหลายกันเกินไปหลายลำเส้นหลายบอกซ้ำมัน
เครียดแล้วมันช่างมาใหม่
อืม
เพิ่นใส่วิชาการอืมเอาเวลานั่นไปไปสอนเจ้าของนั่น
อืม
เว้าต่ออยู่เทิงเฮือนลุ่มมันลมหนาวลมเย็นมาแหละบ่สำบายนั่งอยู่ข้างนอกลมพัดไปพัดมาแห้งไตแห้งหายใจบ่ออกพี่น้องอวยข่อยบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยข่อยจะเว้าเรื่องนี่แหละเอ้ยนี่เราก็เว้าตามความเป็นจริงนั่นแหละเออพี่ฟังดูแล้วน้องมนทำถูกต้องแล้วค่ะเราว่าเออจุเพิ่นน่ะอดบ่ได้เพิ่นน่ะเขาไปเว้าให้เราอืมคุณครูเพิ่นว่าคุณครูแนะนำดีมากอืมน้องยังเล็กๆมากๆพี่ก็มองว่าน้องมานาปกติน้องมนอืมเป็นตามวัยตามไปตามวัยของเด็กนะความหมายของเราเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่แตกต่างกันไปบ้างบางคนก็ชอบเล่นคนเดียวบางคนก็ไม่อยู่นิ่งเราอะอืม คุณครูจะมีจิตวิทยาในการฝึกสอนเด็กน้องมนแม่นควมแม่นควมเอื้อยอันนี้แน่นอนเออฝึกสอนเด็กน้องมนน้องเพชรพี่ว่าไม่ต้องพาลูกไปพบหมอหรอกค่ะให้อยู่กับคุณครูนั่นแหละเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีดีเองน้องมนแม่นค่ะน้องมานากับเบิดยาหลอดนี่ก็ไม่ได้ไปแล้วมนก็ไม่ได้เอาลูกไปแล้วอืมเพราะว่าไปแล้วก็ไม่ได้จับน้องมานาตรวจหรือเอามาเหตุหยังถามแต่พ่อแต่แม่แล้วก็เอายานอนรับให้กินว่าซั่นซะอืมเอิ้นว่ายานอนรับซะเนาะเพราะว่าหกโมงมาแล้วก็ต้องให้กินให้เขาพักผ่อนให้เขาอยู่นิ่งสิ่งที่ให้เขาอยู่นิ่งคือให้เขากินแล้วเขาหลับแล้วเขานิ่ง <laughs> นั่นแหละสิ่งที่นิ่งนะหมอเขาบอกเองว่ามันไม่ใช่ยารักษาอะไรนะคุณแม่มันเป็นยาแบบว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่นอนตอนกลางวันอย่างเงี้ยเออเรามียาให้เขากินเขาก็กินแต่ให้กินนิดนึงไม่ใช่ว่าให้เยอะนะเออชุพลรับรับบ่ได้ทนบ่ได้พี่น้องอืมมาน่าน่ะอยู่กับคุณครูน่ะอยู่โรงเรียนน่ะดีที่สุดนี่คืออยู่น้ำพ่อน้ำแม่เพราะว่าอย่างอยู่น้ำพ่อแม่น้ำแม่บ่ค่อยฟังความอืมทุกคนเห็นคอมเมนต์เนี่ยดิ้นกันแผลบแผลบแผลบอวยบ่ลืมหูลืมตาเพิ่นเว้าหั่นนะเออเนาะเอ้ยแล้วเราก็บอกว่าครอบครัวของเรานะพี่เคยดูคลิปน้องมนน้องเพชรมาตั้งแต่สมัยยังไม่มีน้องมานาเออถึงไม่ค่อยติดตามบ่อยแต่พี่ก็มองออกแหละว่าน้องน้องสองคนเป็นคนดี <laughs> อันนี้แหละทำให้มันเจ็บ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ก่อยอ่าแต่พี่ก็มองออกว่าน้องสองคนเป็นคนดีแล้วอ่ะโอ้ยขอบพระคุณหลายๆค่ะเอ้ยก็เป็นคนดีคือกันเด้อค่ะจิตใจดีมีเมตตาต่อครอบครัวมนขอบพระคุณหลายๆค่ะนี่แหละเขาเรียกเขาถึงเรียกว่าคนที่มองดูคนออกเออดีอะไรได้เอ้ยข่อยนะดี
มองด้วยใจ
เออดีคักข่อยอืมดีเฉพาะคนดีนำเด้อืมกว่าจะมาถึงวันนี้น้องๆเก่งมากๆพูดดิละเว้าเออดีใจด้วยทุกสถานการณ์สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้นะคะโอ้ยขอบพระคุณหลายๆค่ะนี่แหละพี่น้องก็เลยว่าเล่านะอวยบ่ลืมหูลืมตาพี่น้องเอ้ยโอ้ยข่อยนะข่อยนะดีใจนะเออดีใจเห็นบ่นี่กับพี่สายพินเท่านี้กับป้าดทอขอบพระคุณเราหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนคือกันแหละเอออดบ่ได้นี่แหละคำว่าอวยเหลือดบ่ลืมหูลืมตาถ้าเด็กปกติมันจะไปโรงเรียนแบบนั้นเหรอเออครูเขาก็มีวิธีหนึ่งหมอเขาก็มีวิธีหนึ่งเออนักวิชาการใหญ่อันนี้ฮะพี่น้องอืม คนเฮาน่ะเด้อ ข้อยสิบอกไว้ให้ มันต้องสัมผัส มันต้องลงมือ มันต้องสัมผัส มันต้องเขาเอิ้นว่าอีหยังวะ สัมผัสแบบเรียนรู้ไปนำกันนะ ได้จับได้บายนะ มันจึง
อยู่ด้วยกัน
มันถึงได้ มันถึงสิเข้าใจ มันถึงสิได้ลึกซึ้ง อีแค่มองตาเปล่าๆ และเอาหูที่โง่ๆ เอาหูเอาสมองที่โง่ๆไปฟังเหมือนควายกินหญ้าน่ะ อืม มันก็เลยจะทำให้ตันไปหมดเลยว่าซั่นซะ เด้อสิบอกไว้ให้ คนเฮาน่ะ บ่แม่นเห็นคนอื่นเว้าหยังน่ะสิไปเฝ้าตาม มันต้องมีหลักฐาน อะไรก็แล้วแต่ อย่าพูดลอยๆ คือสุว่าเนี่ยอย่าพูดลอยๆ ต้องมีหลักฐาน เขาสัวแบบใด เขาบ่ดีแบบใดก็ต้องมีหลักฐาน เนาะ แค่นั้นแหละพี่น้อง ซ้ำนี่แหละคานว่าเป็นวัดคนไปหากินยาคนเด้อ